เราอาจารย์จะถามว่าคนที่อาจารย์ถามแล้วเมื่อกี้นะคะคนที่เจอปัญหาที่เจอปัญหาลูกผมเป็นหางเต่าอย่างเงี้ย ลูกเจอปัญหาแบบนี้บ่อยไหมคะ
บ่อย
ไม่บ่อยอ่าเจอหางเต่าแต่ตรงนี้มันมันมันเป็นหางเต่าไหมลูกตรงนี้ มันเป็นอะไรคนอื่นไหมครับคนที่อยู่เมื่อกี้อาจารย์เอานี่เป็นอะไรคะ ตัวนี้เป็นอะไรคะ
เป็น
ฝันและฝันของเขา มันไม่ได้เจอของเขาคือหางเต่าแค่เราเจอหางเต่าอย่างเดียวเราก็คือเจอปัญหาแล้ว เราจะมาตัดตรงนี้ของลูกค้าไม่ได้แต่ตรงนี้ฝันของเขาขึ้นเบิร์นสองข้างแล้วเราจะทำยังไงคะ อาจารย์จะทำยังไงจะแก้ปัญหาไง จะแก้ปัญหาไง อ๋อสมมติเป็นร้านตอนนี้เปิดร้านแล้วลูกค้ามาอย่างนี้
ลบข้าง
ชัดเจนหน่อยเวลาหูได้รู้เสียงดังมากเลยนี่แต่ไม่ไม่พูดฮะ
ลบข้าง
ลบข้างๆตรงไหนข้างมาเร็ว
ๆตรงนี้ ลบข้างนี้
อ่าลบด้านข้างนี้คือถูกแต่ตรงนี้ลบตรงนี้ด้วยเหรอคะ
ไม่ไม่
เราต้องเอาปมมาเป็นเอาปมของเขาอ่ะมาเป็นจุดเด่น ใช่ไหมคะเราก็คือ ถ้าเราลบมาโอเคเธอถูกต้องแล้วเธอบอกเมื่อกี้แต่ตรงนี้เราตัดไม่ได้เราต้องไว้หางเต่าตรงนี้เอาจุดด้อยของเขามาเป็นจุดเด่น เข้าใจไหมคะเพราะคือใต้ลักษณะหางเต่านี้เราเจอแน่นอนแต่สองข้างนี้ฝันเราไม่เจออ่าตรงนี้เราก็ตัดตรงนี้ออกมาข้างๆนี้ฟึบฟึบฟึบปั๊บแต่เรามาจบตรงนี้ไม่ได้เราก็คือตัดตรงนี้ของเขาไม่ได้หางเต่าเราต้องไว้ ใช่ไหมคะ คือก็เรียกว่ามันไม่มีในตำรา มันต้องมาออกแบบและวิเคราะห์การแก้ปัญหาโครงสร้างของลูกค้าว่าหัวคนไม่เหมือนกันน้อยคนที่เราเจอเจอหางเต่าเราเจอแค่เจอหางเต่าเราก็สะดุดแล้ว แค่หนังคอลูกค้าย่นเราก็สะดุดแล้วรองทรง แต่ว่าลักษณะตรงนี้ลูกเราข้อสลักษณะนี้เราก็ต้องได้เปิดข้างแล้วก็คือตรงนี้เราก็ต้องไว้ลักษณะเป็นผมลูกทวีขึ้นมาแน่นอนเลยนะคะอ่ะโอเค